สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ช้าง
สวัสดีครับพี่เตอร์
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยฮะ
อ่ะ ครับผมสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สำหรับ แล้วก็แฟนคลับของแอปไทย
อ่าครับผม
ฮะเห็นติดตามกันเยอะแยะเลย
อ่าเยอะจริงเหรอพี่เตอร์ <laughs> เยอะอ่ะโอเคเยอะ
เยอะฮะเยอะ เยอะฮะโอ้โห
<laughs> นะฮะ
กดไลค์เยอะนะฮะเยอะ
ฮะโอ้โหเยอะจริงๆ
เยอะจริงนะฮะ
<laughs> อ่ะคือ
เยอะฮะกัน
คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าการที่เรามารีวิวแบบนี้เนี่ยจริงๆจุดประสงค์ไม่มีอะไรฮะคือเราอยากให้จริงๆแล้วบางคนเห็นแต่ในเว็บไซต์แล้วรู้สึก ไม่เข้าใจนะครับหรือว่ามันเป็นแค่ภาพนิ่งๆนะครับเราก็เลยอ่ะโอเคมาทำรีวิวกันดีกว่าวันนี้
ใช่ฮะ ครับผม รีวิวก็เป็นเป็นแบบ ง่ายๆฮะแบบเล่าสู่กันฟัง
อืมใช่ครับนะฮะ
คือเรารู้ยังไงเท่าที่ความรู้น้อยนิดเรามีเราก็อธิบายไปตามที่เราเห็น
อ่า ครับ ครับแล้วก็แชร์ให้ฟัง
แล้วก็ที่ใช้งานคือในแง่คือในแง่คนใช้งานฮะ
ใช่ ครับผม
ซื้อไปก็ไปฟังเพลงธรรมดาธรรมดา
ฮะ วันนี้ผมจะขออนุญาตยกลำโพงตัวเล็ก
ฮะ
อ่าอยู่รุ่นหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆตัวนี้ออกมานานแล้วแต่ว่าณปัจจุบันยังได้รับความนิยมอยู่เนื่องจากว่าด้วยขนาดด้วยดีไซน์และด้วยชื่อชั้นของยี่ห้อเขานะครับวันนี้ตัวไหนพี่เตอร์
ใช่ ครับผม ตัวนี้ฮะ JBL Micro Wireless ฮะ
อ่าครับผม
บอกบอกไว้ก่อนนะฮะรุ่นนี้เป็นตัวเล็กรุ่นเล็กแต่ว่าทางที่ว่า
ฮะ
JBL ออกแบบตัวลำโพงตัว driver full length ตัวนี้ออกมาแบบได้ละเมียดละไมมาก
ฮะ ครับ
ก็คือมัน match ลงตัวเกินเกินไซส์เสียงเสียงว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ยิบเลย
ใช่ฮะ
จะฟังเพลงแนวไหนเอาอยู่หมดเลย
ใช่ครับเป็นลำโพง Bluetooth นะครับนะฮะแล้วก็
ฮะ ใช่ครับผม
มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับใช้งานได้ห้าชั่วโมง
ใช่ฮะ
นะครับเวลาชาร์จก็ชาร์จอยู่ที่ราวๆสองชั่วโมง
สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่ง
นะครับอ่าแล้วก็นอกจาก
ครับผม
Bluetooth แล้วยังเชื่อมต่ออะไรนี่ครับพี่เตอร์ค่ะ
ก็มี สามจุดห้าได้
สามจุดห้า นะครับ
อยู่ในตัวเลยฮะไม่ต้องหาสายเพิ่ม
นะฮะ ครับผมคือจริงๆลำโพงตัวนี้ผมอยากแนะนำให้กับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหรือ คุณน้องๆนะครับหลานๆที่
ใช่ฮะ
อยากได้ลำโพงตัวเล็กๆคุณภาพดีๆเอาไว้ฟังเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเอาไว้ฟังในห้องนอนห้องพักนะครับ
ใช่ครับแล้วก็
นะฮะราคาไม่แรงด้วย
ใช่ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้รับความนิยมเลยพูดง่ายๆคือลูกค้ามาก็ออกกำลังกายอยากพกพาแบบฟังเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยพกพาง่าย
นะ อ่า ฮะครับผม ฮะ อ่า ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ตัวนี้ match เลยฮะ match เลยไปจ็อกกิ้งปั่นจักรยานเนี่ย
อ่าครับผม นะฮะ นะฮะ
ครับผม ซึ่งก็
อ่า
เรียกว่ามีหลายสี
ครับมีสีอะไรบ้างอ่ะไหนพูดถึงเรื่องสีกันก่อนอ่ะเรียงเรียงเรียงหน้าเรียงเรียง
เรียงเรียงหน้าอันนี้อาจจะไปครบนะฮะ
อ่าอ่า
ขาวฮะ
ขาว แดง
ก่อนก่อนขาวจะมีดำฮะตรงนี้อ่ะดำอยู่ตรงนี้ฮะ
อ่าดำอ่า ดำอยู่ตรงนี้โอเคขาว
ขาวครับ แดง
แดงเขียว
เขียว
ฟ้า
ฟ้า
นะครับมีอยู่ห้าสีนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ
นะฮะอ่ะวันนี้เราจะขอเปิดสีสีฟ้าแล้วกันสีฟ้าแล้วกันอ่ะ
สีฟ้าแล้วกันฮะพอดีผม
แกะไปละอ่าอ่าครับผมนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าได้รับรางวัล
ผม มือบอลนะมือบอล
Design Award นะครับรุ่นนี้
ใช่ฮะ
นะฮะเป็นลำโพง
ก็
เจ บี แอล ที่โอ้โหต้องบอกว่าดังมากนะครับสำหรับตัวเล็กๆนะครับไม่อยากจริงๆแล้วมันออกมาสักพักนึงแล้วแต่ว่าถ้าไม่เอามาพูดก็แหมรู้สึกมันคาใจนะเป็นพี่เจไปเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่
ก็ยังคาใจ
บาง แป๊บนึงฮะ
ข้างในลึกๆเป็นไงพีเตอร์ฮะเมโลดี้ผมใช้ได้ไหม
อือ ก็หยุดร้องเร็วที่สุดเลยยิ่งดีฮะ
<laughs> โอเคนะฮะแม่ไม่ให้กำลังใจกันเลยโอเค
ครับผม ผมเป็นคนพูดความจริงฮะไม่ไหวก็คือไม่ไหวฮะ
<laughs> โอเค โอเค
ครับผม
อ่ะครับ
ในกล่องฮะในกล่องมันก็จะมีอย่างเงี้ยบางท่านมาเฮ้ยไม่เห็นแถมอะไรเลย
ฮะ ครับผม อ่าเอาอีกแล้ว
มันอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในนะครับแกะมาดีๆนะนะครับ
ครับ ครับมันอยู่ข้างในถอดออกมาฮะ
ข้างในมีอะไรพีเตอร์แกะมาหน่อยดิ นะฮะ
นี่นะครับ
โอเค
มีสวมถุงฮะกระเป๋าใส่
ฮะ กระเป๋าใส่นะครับอ่าหูรูดได้นะครับ
หูรูดได้ครับผมแขวนได้ครับ
นะครับ
สายชาร์จ ยู เอส บี
ครับผมอันนี้แสดงว่าชาร์จผ่าน
แล้วก็
ยู เอส บี
ครับผมแล้วก็คู่มือ
อ่า คู่มือ
ก็ชาร์จก็ใช้อะแดปเตอร์ iPhone ได้ชาร์จผ่านโน้ตบุ๊กได้ครับที่เป็นแจ็คแบบ
ฮะนะครับ อ่า
ยู เอส บี
ครับ
ตัวนี้แบบ Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จเข้าตัวลำโพง
อ่า นะฮะ
ครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะฮะ
ฮะ
ไหนผมกดตูดไหลออกมา
อ่า มีอะไรบ้างฮะ
ด้านหน้าฮะตัวนี้เป็น
เออ
เหมือนหูหิ้ว
อ่าทรงเหมือนกับพวกตลับตลับสายไฟฮะ
ถ้า ใช่ใช่ครับบางท่านดูรูปในเว็บไซต์ของพี่ช้างฮะ
ฮะ
ตัวเท่าหม้อหุงข้าวนะ
<laughs> โอเคไม่ฮะแหมอยากให้คนเห็นชัดๆครับ
เขานึกว่าโอ้โหแบบ
มีมีบางคนนะฮะสั่งซื้อสินค้าเราไปนะครับอยู่ต่างจังหวัด
ฮะ พอ รับแล้วตกใจ
โทรโทรมาหาผมเลยบอกคุณช้าง
ส่งถูกหรือเปล่าเนี่ย
ดูในเว็บเนี่ยทำไมมันอันเบลอเลยทำไมของจริงมันเล็กนิดเดียวบอกอ๋อยคือในเว็บเนี่ยอยากให้มันเห็นนะครับว่าความชัดเจนมันเป็นยังไงนะฮะ
ฮะ ใช่ ทุกอนูฮะ
เออเขาบอกโอ้โหดูในเว็บตัวเท่าหม้อเลย <laughs> พีเตอร์หัวโขกอะไร อ๋อ
โอ้โห หกหกผนังแล้วฮะสามสุดท้าย
นะฮะผมก็เลยว่าโอ้โหพี่แหมลำโพงอะไรตัวเท่าหม้อไม่มีพี่แต่ทำที่มันใหญ่ๆในในอ่าอะไรนะในเว็บมันทำอยากให้เห็นชัดๆนะครับ
ฮะ ใช่ที่จริงในเว็บก็มีรูป reference ครับคือเทียบกับโทรศัพท์อะไรเงี้ยขนาดไหนนะ
อ่า ใช่ครับเราเทียบอ่าครับผมนะฮะโอเค
นะฮะ ก็ส่วนประกอบเขาเลยแล้วกันฮะก็ปุ่ม
ฮะ
power กับปุ่ม pair Bluetooth ปุ่มเดียวกันฮะ
อ่าปุ่มเดียวกันโอเค
คือกดเปิดครั้งแรกก็จะ default Bluetooth อยู่แล้วแต่ถ้าเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่ฮะกดเปิดแล้วกดปุ่มเดิมแช่ไปประมาณสิบวิ
อ่า อ่า
มันก็จะ reset ไฟตัวนี้จะกระพริบมีไฟบอกครับผม
ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ
ครับผมส่วนตัวนี้ volume ฮะแบบ linear เลย
อันนี้ อ่า volume อ่า
ซ้ายขวาเพิ่มลดเสียง
ปรับที่มือถือได้ไหมฮะสมาร์ทโฟนได้ไหม
ได้ฮะ
ได้นะแสดงว่า
ถ้าไม่พอนี่เพิ่มได้สองทาง
volume control ได้ทั้งสองทางอ่าครับผม
ครับผมแต่ถ้า นี่ลดสุดปรับที่มือถือมันก็ไม่ดังนะต้องมาเพิ่มตัวนี้ด้วย
ฮะ ใช่ครับผม
ครับผม ส่วน ด้านหลังฮะที่เก็บสาย
ฮะ
สามจุดห้า input สามจุดห้าฮะ
อ
นะอืยู่ในตัวเลยไม่ต้องหาซื้อ
ม อ่าใช่ครับ
ครับผม
นะฮะคือพูดง่ายถ้าไม่ต่อบลูทูธก็เสียบสายก็ได้
ใช่ฮะง่ายดีแล้วก็ด้านล่างครับ
นะฮะ อ่าเป็น
ช่องนี้ก็คือ ชาร์จยู
ชาร์จ
เอส บี แล้วก็ตั้งได้นะตรงนี้เออยังไง
อ่า อ่าใช่ นะ
แต่ไม่ควรตั้งครับมันจะกิ้งกิ้งกิ้งก็ร่วงฮะ
ฮะ ใช่ฮะ material เป็นไร
<laughs> แล้วก็ตรงนี้ฮะ
material เป็นไรอ๋อ
อีกอีกรูอีกรูฮะ
เอออีลูอีลู
ช่องนี้คือช่องเหมือนเสียบหูฟังได้ หรือว่าเสียบถ้ามีหลายตัวเสียบพ่วงอีกตัวหนึ่งได้
อ๋อ พูดง่ายๆเป็นเขาเรียกฟังก์ชัน Daisy Chain
ใช่ฮะ
คือพูดง่ายๆเอาลำโพงมามาต่อกันได้ยาวๆได้เป็นแบบอนุกรมคือต่อไปได้เรื่อยก็คือพูดง่าย
ก็คือเผื่อแผ่ ใช่ครับ บางท่านอาจจะเสียบตัวนี้เข้าเครื่องเสียงบ้านเอาให้ตับแตกไปเลยเนี่ย
อ่าใช่ครับนะฮะ
ครับผมคือเป็นลำโพงบ้านอาจจะเป็นรุ่นเก่ากลายเป็น
อืม
Bluetooth แล้ว
อ่า
ครับผม
ฮะโอเค
material ฮะก็อันนี้เป็นพลาสติกทำสีสียังดีเลยครับผมแล้วก็ด้านหน้าฮะตะแกรงเหล็ก
ฮะ ครับผม อ่าตัวอย่างดี
แล้วก็ตัวนี้ฮะระบบระบบลำโพงเขาจะเป็นลำโพง full range นะฮะขนาดประมาณสองนิ้วสองนิ้วนะครับแล้วก็ระบบเบสนะเป็นเบสแบบ
อ่าฮะ
bass reflex นะมีท่อเบสนะ
อ่ะเป็นท่อเบสข้างในนะ
ใช่ท่อเบสนะท่อเบสออกมารูตรงนี้ฮะ
โอ้โห เล็กๆเนี่ยอ่าแสดงผมรับประกันเลยแสดงว่าเบสต้องอ่ะ
รูเล็กนะ เบสเป็นท่อเบสก้นหอยฮะโผล่มาตรงนี้ครับผม
อ่า ครับผมต้องเบสเขาต้องดูว่าน่าจะไพเราะนะเคลียร์แน่นอนอ่ะ
เคลียร์แน่นอนฮะ ครับผม
โอเคมีอะไรอีกไหม
ก็เปิดฟังสิฮะ
เปิดฟังเลยนะฮะครับผมนะฮะ
ติดปะ ติดปะ
อ่าตอนนี้สถานะไฟวันนี้คือ
รอ Bluetooth
รอ Bluetooth นะฮะอ่า
ครับผมผมตั้งไว้แล้วกันอ่ะชัดเจนเนาะ
น่ะนะครับ ฮะ
แล้วก็ search ที่มือถือนะฮะ สักครู่นะครับจะขึ้น Micro Wireless นะครับผม
อ่านี่คือรอสัญญาณเชื่อมต่ออยู่
ครับผม สักครู่นะครับ รู้สึกว่า กำลังจับคู่
อ่ะ
ไปแล้วฮะ
มาละแสดงว่าถ้าจับคู่ก็คือไฟสีฟ้า
เป็นสีอะไรฮะ
จะ
นิ่งฮะ
นิ่งนะครับโอเคแล้วถ้าแบตจะหมดอ่ะ
ครับผม จะกระพริบสีแดงฮะ
อ่าครับสถานะไฟก็จะบอกเป็นสีแดงนะครับแต่อันนั้นพูดในเรื่องของแบตแบตแบตจะหมดนะครับ
ครับผม
นะฮะตัวนี้ใช้ได้ใช้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ
ใช่ฮะ
อ่า เรามาฟังกันฮะ
ครับผม
Earth shakes, sky hits the ground. Would take a miracle to knock me down. This point in time, I left the world behind. Ride the wave, overtake the tide. Floating in a bubble way up high. Got an eagle eye, seeing the world with a different light. Way out of sight. Stay in the moment. It's all I wanna know. Stay in the moment. Don't wanna let it go.
Step on the gas, heart races the track, good sensations.
เป็นไงฮะพี่ช้างผมบอกแล้วว่าเอาอยู่
ใช่ก็บอกแล้วฮะจริงๆแล้วผมรู้กิตติศัพท์เขาอยู่แล้วฮะว่ารุ่นนี้เนี่ยเสียงเขาจัดจ้านนะครับ
ฮะ เก็บครบฮะ
เบส อ่าใช่ครับ
เบสเนี่ยเอาอยู่ฮะไม่มีพลาดเลยฮะ
ฮะ จริงๆฟังเพลงได้ทุกแนวเลยรุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นอยากจะได้ลำโพงบลูทูธตัวเล็กๆ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
คุณภาพดีๆนะฮะนะฮะ
ตัวนี้เลย
อ่าเอาไว้พกพาติดตัวไปกับตัวเราได้ทุกที่เพราะมันเล็กจริงฮะใส่กระเป๋าเกงอ่ะพี่เตอร์ลองใส่กระเป๋าเกงนี้มันใส่ได้ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ ฮะผมอาจจะใส่กระเป๋านี้ก่อนแล้วกัน
อ่า
นะฮะเป็นไงฮะเล็ก
อ่าได้ครับ
ๆนะฮะ
นี่ฮะ อ่าฮะ
ได้ไหมฮะ
หายเลยครับ
อ้าวนิ่งเลยผมเนียนเลยเนี่ย
อ่า ฮะครับผม
อ่ากลับบ้านละ
นะฮะครับผม
<laughs> เป็นไงฮะ
ก็อย่างที่บอกครับว่านี่ฮะมันเล็ก
ใช่
เราใส่ได้ทุกที่ของกระเป๋าเดินทางหรือกระเป๋าเอกสารของเรานะฮะ
ใช่ฮะ ออกกำลังกายอะไรก็
ฮะ
หยิบจับไปฟังได้ทุกที่ทุกเวลาเลย
ใช่ครับนะฮะครับผม
ครับผมไปเที่ยวหรือว่าอยากฟังคนเดียวเงียบๆหรือแบ่งปันเพื่อนฝูงฟังได้เลย
คือ ฮะ ครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะใช้คำนี้นะสำหรับลำโพงพกพาเล็กๆนะ
ถ้าตัวเล็ก ถ้าลูกค้าที่ walk in เข้ามาหาเราผมก็แนะนำตัวนี้เลยฮะ
อ่า ใช่ ฮะ
ก็ความคิดเห็นเขาก็ตรงกับผมนะเขาโอเคเลยคุณภาพเสียง
นะฮะครับผม ดีไซน์ยี่ห้อคุณภาพเสียงครบเลยตัวนี้นะครับพูดง่ายๆเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ เสียงเขาก็จะไม่จัดจ้านเหมือนรุ่นพี่
ใช่ครับ
อ่ะเหมือนฟลิปเหมือนอะไรเงี้ยนั่นคืออย่างแรงแต่ตัวนี้ผมว่าแมทมากเลย
อ่า ครับ อ่าฟังในห้องพักได้สบายมาก
ครับผม
นะครับนะฮะ
ราคาค่าตัวเท่าไหร่พี่ช้าง
ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นฮะ
ครับผมก็มีตอนนี้มีไว้บริการที่แอปไทยทุกสี
ครับผม .com จริงๆอ่ะครับผมเข้ามาดูเลยฮะมีทุกสีฮะตอนนี้
นะ มีทุกสีครับ
ยกเว้นบางช่วงที่อาจจะบางสีอาจจะขาดอยู่นะฮะครับผมโทรสอบถามได้นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
โอเคนะฮะ
โอเคฮะวันนี้ก็
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคสวัสดีครับ